สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกับอภิรดีเนาแกงไม้หรือส้มจ้าอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดีจ้า เป็นมื้อไหว้ศาลสนามบินส้มก็ได้นำของไหว้มาจัดเรียงนะจ๊ะ จะมีนี่ ขนมไทย แล้วก็ผลไม้นานาชนิด ผลไม้มงคลนั่นเองนะคะ ทุกคนตามด้วยนี่เลย กล้วยแล้วก็วางขันห้าดอกไม้ห้าคู่ แล้วก็เทียนห้าคู่ ใส่กรวยห้าอันนะคะ ทุกคนจัดเรียงกันให้สวยงาม เราก็จะเอาถ้วยใบตองมาจัดเรียงไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะใส่ขนมไทยนะจ๊ะทุกคน นี่เป็นไงล่ะ ฝีมือเราก็ใช้ได้อยู่นะ ไม่ได้อวดไม่ได้อวดแต่อยากอ้าง <laughs> เป็นความสวยความงามเราก็เป็นแม่หญิงอยู่นะทุกคน มีความประดิษฐ์ประดอย มีงานฝีมือกับเขาบ้าง นิดนึงพอไปวัดไปวานี่แหละทุกคน มันก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่แบบว่าเราตั้งใจทำอันนี้คือการทำครั้งแรกนะคะ ที่จัดเรียงให้สวยงามแบบนี้คือ ชุดหมากภูบุหรี่ทุกคนเห็นไหมตะการตาไหมส้มโอ้ยภูมิใจมากเลยอันเนี้ยชุดหมากภูบุหรี่อลังการงานสร้างมาก มีไฟจวดด้วยนะคะทุกคน <laughs> ไม่ขีดไฟนั่นเองทุกคน เราไปซื้อมาทำเองด้วยนะ อันละสามบาทโอ้ยแต่ก่อนนะทุกคนอันละบาท ทุกวันนี้อะไรก็ขึ้นราคานะทุกคนมามาเรามาจัดขนมเราต่อนี่ตามด้วยฝอยทองแล้วก็ทองหยิบนะคะ ตามด้วยเม็ดขนุน แล้วก็ทองหยอดนะคะทุกคนหุยเห็นสีสันของขนมไทยตัดกับสีใบตองนี่มันสวยเนาะทุกคนเนาะสวยงามอุ้ยชื่นชมตัวเองเอ้ยจัดเรียงขนมไทยก็สวยโอ้ยคนอะไรทำอะไรก็สวยไปหมดเลย <laughs> นี่ใส่ให้มันจุกๆล้นๆไปเลยค่ะทุกคนเราซื้อมาเยอะอยู่นะคะ นี่มีขนมครกด้วยนะจ๊ะทุกคนขนมครกโบราณ นี่ตามด้วยขนมเปียกปูนใส่เข้าไปจุกๆเลยทุกคนให้มันพ่วนพูอย่างเกาะเขาเอิ้นว่าอย่างเกาะพูนพู <laughs> พุ่งพุ่งพูนพูนพูพูนพุ่งนู่นนู่นน่ะแหละทุกคนนู่นนู่นไปเทิงภูเขาภูเขานี้เรามีไข่เต่าด้วยนะไข่นกกระทาไข่เต่าขนมใบบัวโอ้ยแจชมชอบนี่มากเลยชุดหมากภูบุหรี่นี่อลังการโอ้ยชอบมากทุกคน <laughs> พวกใครเห็นก็คงน่าจะแบบว่าเอ้ยสวยงามมีขนมชั้นมีข้าวเหนียวดำมีอะไรอีกนะอันเนี้ยอันเนี้ยลูกลูกน่ารักน่ารักเนี่ยลูกชุบทุกคนรสชาติดีมาก <laughs> หลังจากที่แบบว่าเสร็จงานส้มก็ได้แบบว่าได้อาหารทิพย์มารับประทานเพื่อเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตนะคะ ต่อไปเราก็จะเป็นการจัดชุดผลไม้มงคลนะคะ ก็จะมีฟักทองกล้วยมะพร้าวสาลี่แอปเปิ้ลองุ่นองุ่นส้มลูกพลับเป็นไงทุกคนฝีมือเราวันนี้ใช้ได้หรือเปล่าเราภูมิใจที่เราทำได้นะคะทุกคนขอบคุณทุกการรับชมจ้า